จะมีสักกี่ครั้งที่สวนสัตว์ไทยมี celeb ที่สร้างชื่อดังไกลไปทั่วโลก ดังถึงขนาดที่ว่าชาวต่างชาติต้องจองตั๋วเครื่องบินมาหาถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เพื่อมาดูความเด้งของหมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระที่อวดความเด้งพร้อมพุ่งสวบกระชากใจพี่ๆได้ดี จนเป็นขวัญใจคนรักสัตว์ทั่วโลก
หมูเด้งอยู่ตรงนี้ใกล้มากกำลังจะกิ้งกำลังจะกิ้งดูดูเด้งเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วเอ้ย เอ้ยน่ารัก
ถึงเวลาออกเดินทางแล้วไปเด้งกับหมูเด้งกัน หลงรักไทย Lost in Thai Mystery ค่ะ
เขาจะมีราคาเด็กแล้วก็ราคาผู้ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่าผ่านเข้าประตูสวนสัตว์ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สองร้อยบาทถ้าเด็กอายุตั้งแต่สามถึงสิบสองปีสี่สิบบาทจริงๆถ้าเกิดใครวางแผนมาอยู่แล้วเนี่ยสามารถจองผ่านไลน์มาด้วยเนาะก็อาจจะสะดวกมากขึ้นนะคะ เอ้ยนี่ไม่ใช่แถวนี่อ้าว อ๋อไม่ใช่แถวผิดแถวค่ะ <laughs> งง โอเคโอเคคิวอยู่ตรงนี้ นี่ไง มันก็ทีมันก็มีหลงมีอะไรบ้างนะคะยังไม่ทันจะเข้าไปหลงแถวแล้วค่ะ หมูเด้ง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  เข้ามาแล้วหลังจากต่อคิวไปประมาณ สองชั่วโมง หมูเด้งอยู่ไหนนะ คนเยอะดีจังเลยอะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นหนึ่งในสวนสัตว์ยอดนิยมอันดับต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ละปีเนี่ยมีคนมาเที่ยวที่นี่ไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านคน ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่าที่นี่มีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า ห้าพัน ไร่ติดกับป่าเขาเขียว จึงทำให้สภาพแวดล้อมคล้ายกับธรรมชาติ ร่มรื่นแล้วก็สามารถจัดพื้นที่ให้มีโซนสัตว์ที่หลากหลาย คือเข้ามาแล้วเนี่ยได้เจอกับสีเขียวๆของต้นไม้ แล้วก็สัตว์น่ารักน่ารักที่รอต้อนรับอยู่กว่า สามร้อยชนิด
ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวโหยแล้วเขาก็มีแบบรถไฟ จะนั่งรถไฟปะ น้องไม่ตื่นเต้นกับเราเลยอ่ะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้รถไฟไปหาหมูเด้งป่ะคะพี่ เอา ใกล้ๆใกล้ๆใช่ไหมแต่ก่อนที่จะไปเจอหมูเด้งเนี่ยเห็นตรงเนี้ยมีสวนละมั่ง ไปหาละมั่งก่อนดีกว่า เอาจริงนะตั้งแต่เรียนมายังไม่รู้เลยว่าละมั่งหน้าตาเป็นยังไง นี่ไงเหมือนเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลย เฮ้ยตอนแรกเข้าใจว่าสวนละมั่งแล้วแบบเอ้ยละมั่งเขาเลี้ยงในกรงหรือเปล่าหรือว่าเขาให้เราไปเที่ยวยังไง สวนละมั่ง ละมั่งอยู่ตรงเนี้ย ให้อาหารกันแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไป แย่งเด็กให้อาหารกัน เฮ้ย เราต้องกลมกลืนกับธรรมชาติ เพื่อที่เราจะขอถ่ายรูปกับเขา ละมั่ง เดี๋ยวหาคนถ่ายรูปให้ดีกว่า เอ่อโทษนะคะ โทษนะคะ รบกวนถ่ายรูปให้หน่อย เอ้า
อ้าว พี่หน่อยแน่
เอ้ย พี่ยังไม่บอกชื่อเลยอ่ะ พี่ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ดังมากบอกเลย
โอ้
<laughs> พี่มาทำอะไร
ไม่ได้ ก็นี่ไงมาหาคนถ่ายรูปอยู่น้องยิมโอ้โห นี่ น้องยิมวันนี้ใส่เสื้อมาเต็มยศขนาดนี้
ผมมาทำอะไรให้ทาย
แหมก็ต้องมาหาหมูเด้งอยู่แล้วแหละ
หมูเด้ง
ช่วงนี้ไม่มีใครที่แบบดังไปกว่าหมูเด้งแล้ว เฮ้ย ถ่ายรูปกัน มาถึงนี่
ได้มา
วันนี้ พี่ไม่รู้ด้วยว่าหมูเด้งไปทางไหน เดี๋ยววันนี้เราหาทางไปเจอหมูเด้งกันหน่อย
ได้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกพี่
ความน่าสนใจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นสวนสัตว์เปิด เราจึงได้มีโอกาสใกล้ชิดกับสัตว์ของสวนสัตว์หลายชนิดจะเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆ หรือว่าจะให้หญ้าให้อาหารกับสัตว์แต่ละโซน ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบมากๆ แต่ย้ำหน่อยนะคะว่าต้องให้เฉพาะอาหารที่ซื้อในสวนสัตว์เท่านั้น เป็นเรื่องของความปลอดภัยและโภชนาการที่ถูกต้องของสัตว์แต่ละชนิดด้วยค่ะ
ถึงยังเนี่ย
ผมเห็นแถวแล้วพี่หน่อยแน่
เฮ้ย
ดูดิคนโอ้โห
เฮ้ย พี่ว่าแถวนี้สั้น เราเรารีบเข้าก่อนได้ไหม
โอเค
เข้าก่อน เข้าก่อน ดูแถว
ไม่แล้วตอนนี้คือแบบคนเขาเตรียมแบบเตรียมร่มเตรียมอะไรกันมาด้วยอ่ะ
ทุก อ่า ทุกฤดูเขาก็ต้องเตรียมความพร้อมกันนิดนึงไง
ใช่
ดูมาในเพจว่าให้เข้าเนี่ย วันละประมาณห้านาที
วันละห้านาที
ไม่หมายถึงว่าคิวละห้านาที
คิวละห้านาทีใช่ไหม
อ่า เราเราขอสัก เอ่อห้านาทีครึ่ง
ห้านาทีครึ่ง
<laughs>
กว่าเราจะหยิบกล้องมาได้
ค่ะห้านาทีหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
อ่า ก็นี่เดี๋ยวต่อคิวตรงนี้นะคะ มีสองแถวเนาะ มีสองแถว
ไม่แต่ว่ายีมาดูมาเขาบอกว่าหมูเด้งอ่ะจะคึกเวลาแค่ตอนเช้าตอนเย็นๆแบบเนี้ยเขาจะง่วง
แล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
เออ ตอนเช้าตื่นมาคึกรอบนึง ตื่นมาสวบรอบนึง แล้วก็ช่วงบ่ายอีกรอบนึงอันเนี้ย
อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะสวบไหม นะ
เอาจริงอยากไปให้เขาสวบข้างล่างอยู่เหมือนกันนะ
เนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ zookeeper พี่เบนซ์พี่เบนซ์
พี่เบนซ์
ที่เป็นพี่เลี้ยงของหมูเด้ง
อ๋อถ้าเกิดลงได้นะครับผมก็จะส่งตัวแทนไปนะครับคือพี่หน่อยแน่นะ
อ่า ตอนนี้ อ่า พี่พี่ยินดีพี่ยินดี
โดนสวบแน่
ในฐานะที่พี่เป็นผู้หญิง
<laughs> อ่าเอ๊ะมันมันยังไงวะเราเราต้องแบบเป็นสุภาพบุรุษกับเรื่องนี้
พี่ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่เขาเรียกว่าใกล้ชิดใกล้ชิดกับหมูเด้งไงอ่า
ใกล้ชิดเนาะ
เดี๋ยวรอรอคิวแป๊บนึง
Hippopotamus จริงๆ แล้วมีหลายพันธุ์ค่ะ หนึ่งในนั้นคือ Hippopotamus แคระซึ่งหมูเด้งก็อยู่ในสายพันธุ์นี้นี่แหละ โดยหมูเด้งเกิดจากแม่ชื่อว่าโจนาและพ่อชื่อว่าโทนี่ที่ทั้งคู่ได้นิยามว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โนหนึ่งของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ทั้งคู่เนี่ยผลิตทายาทออกมา สี่ รุ่น ไล่มาตั้งแต่ณเดชน์โกะหมูตุ๋นตัวนี้เนี่ยเป็น celeb ตัวพี่ที่ดังมาก่อนหมูเด้งซะอีกนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่น้องหมูเด้งซุปตาตัวล่าสุดกลายเป็นขวัญใจมหาชน ดังไกลกว่าพี่ๆตัวไหนในรุ่นไปซะแล้ว
ว่ายน้ำอยู่เห็นปะ
ไหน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  เฮ้ยเห็นแล้ว เออนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ๋อกำลังแบบว่าดำน้
มันว่ายเดินมาไม่ใช่ว่ายเดินมา
เออ ฮิปโปเขาบอกมันเป็นสัตว์ที่มีแบบปอดแข็งแรงด้วยนะ
หรอ
เออแล้วมันดำน้ำเขาบอกดำน้ำได้ที สามสี่ นาทีขึ้นมาแล้วก็สูดอากาศประมาณสามวิแล้วก็ลงไปดำน้ำต่อได้
พี่หนึ่งเนี่ยลองสิ ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ส่วนหมูเด้งเนี่ยน้องเป็นเด็กหญิงนะคะเป็นฮิปโปแคระเพศเมียตอนนี้เนี่ยเข้าสู่วัยสามเดือนสุขภาพดีมากๆพี่ๆ zookeeper หรือว่าเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ของสวนสัตว์เนี่ยบอกว่ากินดีนอนอิ่มเล่นเก่งแถมแรงเยอะขึ้นด้วยค่ะผิวพรรณเนี่ยเต่งตึงมีน้ำมีนวลนิสัยมีทั้งความซนและความซ่าความหมั่นเขี้ยวกลายเป็นจุดเด่นที่ใครๆเนี่ยก็เห็นแล้วก็ตามดูแล้วก็ต้องหลงรักหมูเด้งกันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะส่วนชื่อของหมูเด้งก็มาจากการเปิดโหวตค่ะซึ่งชื่อนี้มีคนมาร่วมโหวตกว่า สองหมื่น ชื่อคนที่มาโหวตก็เห็นตรงกันค่ะว่าชื่อนี้เนี่ยแหละเหมาะกับเจ้าตัวสุดๆแล้วทั้งลักษณะรูปร่างและนิสัยที่เด้งดุกดิกไปมาจนกว่าแบตจะหมดกันไปเลยสำหรับใครที่จะมาชมน้องหมูเด้งสวนสัตว์ก็เปิดให้ชมตั้งแต่แปดโมงเช้าซึ่งหมูเด้งเนี่ยจะชอบเด้งช่วงนี้มากที่สุดและหลังจากนั้นก็จะอยู่ใกล้ชิดกับแม่โจนาแล้วบ่ายๆก็จะพักผ่อนหรือไม่ก็ลงแช่น้ำซะส่วนใหญ่และเคล็ดลับจริงๆแล้วนะต้องมาหาหมูเด้งช่วงห้าโมงเย็นเพราะว่าช่วงนี้คนเริ่มซาแล้วค่ะแล้วก็จะได้ดูหมูเด้งใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ
หมูเด้งอยู่ตรงนี้ใกล้มาก
เฮ้ยดูดูขยับขยับ
หลับ
อยากให้ดูตาน้องมากเลย
กำลังจะกิ้งกำลังจะกิ้ง หลับแล้วดูหาง นอน เอ็นดูเฮ้ยน้ำมูกดูดูจมูกดูจมูกมีน้ำมูก เห็นป่ะเห็นจมูกป่ะ
เห็น
จมูกน้องมีฟองนั่นเดี๋ยวไม่ใช่มันเป็นแบบฟองติดเอ้ยใช่ป่ะ
ฟองอากาศ
มีฟองอากาศด้วยเอ้ยดูดิเด้งเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วเอ้ย เฮ้ยน่ารักขี้มูก เออ โอ้ ตัวมันแวบเลย ตอนนี้นะคะหมูเด้งก็ กำลัง ฝัน โอ้โห หิ้วกลับบ้านอยากหิ้วกลับบ้าน
อยากเอาไปกอด
อุ้มกลับบ้าน
ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะวันนี้
สำเร็จแล้ว
มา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 หมูเด้ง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  มามามาหมูเด้ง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  เต้นกันเปล่า
มาหนึ่งสองสามมามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เมื่อกี้นี้เราเห็นหมูเด้งแล้วข้างๆจริงๆนี่มีหลายโซนนะ
ใช่ คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยมีเยอะมากๆเนี่ยข้างหน้าเรานะครับเป็นเป็นยีราฟแล้วก็อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
ใช่ป่ะเมื่อกี้พี่เห็นนกแบบคาบกิ่งไม้แล้วก็บินไปตรงนี้
น่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะให้ให้แบบเพื่อนๆได้เห็นกันนิดนึงอ่านี่โซนด้านหลังนะคะก็คือเหมือนเราอยู่แอฟริกาเลยฮอสปอนดอ
ทำอะไรอ่ะ
สิงโตไงเคยดูหนังการ์ตูนไงเวลาที่เขาแบบอยู่โซนไอแอฟริกา ทุ่งหญ้าสวรรณา
อ่า
นี่เห็นไหมโหเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาจำลองบรรยากาศเหมือนอยู่แบบแอฟริกาเราก็ต้องมีอะไรยีราฟโอ้โห
แล้วตรงนู้นเป็นยีราฟแบบเขาให้อาหารยีราฟได้ด้วยนะ
ใกล้ๆ
เออ
อันนี้คือถัดจากตรงที่ดูหมูเด้งมานิดเดียวเลยนะ
ใช่
พี่อยากไปให้อาหารพี่อยากไปขี่หลังยีราฟ
ได้นี่แต่ว่าออกธรรมดาก็ไม่ได้ไงออกไปแบบฮาซิปัญญาวะ
เอามั่งนี่
เอาพร้อมกันเมื่อไหร่
ห้าสี่สามสอง
ฮาอ่าเรารู้นี่
ไปเหอะปะ
ฮาซิปัญญา
ความสนุกความน่าสนใจของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ยังมีสัตว์ที่น่ารักน่ารักอีกเพียบเลยล่ะค่ะอย่างโซนสัตว์ป่าแอฟริกาจุดนี้เนี่ยก็จะเห็นลานโล่งเลียนแบบทุ่งหญ้าแอฟริกาเลยค่ะที่เหล่ายีราฟก็จะมายืนมาเดินโชว์คอยาวๆหุ่นสวยๆจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถป้อนอาหารเหล่าสัตว์ป่าได้แบบใกล้ชิดในนี้เนี่ยก็จะมีสัตว์แอฟริกาอีกหลายชนิดซึ่งทั้งหมดเป็นตระกูลสัตว์กินพืชนะคะแต่ถ้าจัดเวลาดีๆจะมีเวลาแวะไปเยี่ยมอดีตโนหนึ่งของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเหล่ากะปิปาระเอ๊ะ คาปิบาร่าขวัญใจของเด็กๆที่โชว์ตัวอวบๆมองยังไงก็ดูคล้ายกับมะพร้าวปอกเปลือกเหมือนกันนะคะเนี่ยแถมยังดูเรียบร้อยเคี้ยวหญ้าไปเพลินๆแบบไม่สนใจใครก็ดูกวนดีเหมือนกันนะคะแล้วก็จะได้ตื่นเต้นกับพาเหรดนกเพนกวินที่นี่เนี่ยดังมากๆเลยชมการโชว์ช้างว่ายน้ำกับสระว่ายน้ำส่วนตัวของพี่ช้างแห่งเดียวในเมืองไทยหรือจะสัตว์ต่างๆที่มีความแปลกไม่แพ้ใครบางตัวเนี่ยเป็นมีมเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงในโซเชียลเรียกว่ามาที่เดียวก็ประทับใจกับสวนสัตว์ไทยแล้วก็หลงรักไทยไปอีกนานเลยค่ะ
เราเป็นลูกหลานเกษตรกรนำภูมิปัญญาจากพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะหยิบขึ้นมาแล้วทำให้มันไปสู่ตลาดสากลให้ได้
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
เราทำสินค้าที่ยากแล้วก็ทำจนสำเร็จได้
ทุกคนจะภูมิใจมาก พูดได้เต็มปากเลยผ้าฉันสวย ทุกคนเป็นเจ้าของ
เราได้ทำงานกับเกษตรกร คือไม่ใช่ว่าเราช่วยเหลือเขาอย่างเดียว เขาเองช่วยเหลือเรามากๆด้วยซ้ำ
ทุ่งรวงทอง ท้องนาบ้านเรา
หลงรักไทย Lost in Thai Mystery ค่ะ